สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่พี่จ๋า เดี๋ยววันนี้น้องจะมาแกะเป็นงานกระสอบแท็กสูทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปด้วยกันนะคะพี่พี่หา เป็นงานกระสอบ แท็กสูทนะคะ เรามาแกะกระสอบกันเลยนะจ๊ะพี่จ๋า สวัสดีพี่พี่ที่เข้ามานะคะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้น้องจะมาแกะเป็นงานกระสอบแท็กสูทนะคะ เป็นงานแท็กสูทนะคะพี่หา เดี๋ยวเรามาดูงานไปด้วยกันนะคะพี่จ๋า เดี๋ยวเรามาดูงานไปด้วยกันนะคะ งานตัวนี้จะเป็นงานออกแนว ช่วยกันฝนนะพี่จ๋าเป็นแท็กสูทนะคะ เป็นประมาณเสื้อวอร์มนะคะ เป็นงานเสื้อวอร์มนะพี่จ๋า เป็นงานเสื้อวอร์มแล้วก็อาจจะมีกางเกงบ้างนะคะพี่ขา นี่ มี hood ด้วยนะคะ มี hood ด้วยนะคะพี่จ๋า ช่วงนี้หน้าฝนเริ่มมาแล้วนะจ๊ะ หน้าฝนเริ่มมาแล้วนะพี่ขา หน้าฝนเริ่มมาแล้วนะคะ ตัวนี้กระสอบละ สี่พัน นะคะพี่พี่จ๋า กระสอบละ สี่พันหนึ่งร้อย นะคะ กระสอบละ สี่พันหนึ่งร้อย กระสอบรีวิวนะคะ ส่งฟรีนะจ๊ะพี่จ๋า สี่พันหนึ่งร้อย กระสอบรีวิวส่งฟรีนะจ๊ะ สี่พันหนึ่งร้อย นะคะ กระสอบรีวิวจะส่งให้ฟรีนะคะพี่จ๋า งานสวยๆนะคะ เดี๋ยวเราดูไปด้วยกันนะพี่ขา เป็นออกแนวเป็นวอร์มนะพี่จ๋า เนี่ยพี่พี่ดู งานสวยๆนะคะพี่พี่ขา จะเป็นงานรวมนะคะพี่จ๋า พี่ดูแขนเป็นแขนแถบนะคะ แขนเป็นแขนแถบนะพี่จ๋าสวยนะคะ สวยนะคะ แขนเป็นแขนแถบเลย เนี่ยพี่พี่ดูนะคะ กระสอบละ สี่พันหนึ่งร้อย นะจ๊ะ กระสอบละ สี่พันหนึ่งร้อย นะคะพี่ขา เนี่ยงานสวยๆนะพี่พี่จ๋าเนี่ยพี่ดูนะคะ งานสวยๆเลยนะพี่พี่จ๋า นี่ พี่ดูค่ะ งานแบรนด์นะพี่จ๋างานแบรนด์นะคะพี่ดูค่ะพี่ดูงานคุณภาพนะคะแขนเป็นแขนแถบนะคะแขนเป็นแขนแถบ พี่ดูด้านหลังนะจ๊ะสวยมากค่ะพี่จ๋า สวยมากนะคะ กระสอบละ สี่พันหนึ่งร้อย นะจ๊ะพี่จ๋า กระสอบละ สี่พันหนึ่งร้อย บาทนะจ๊ะ งานสวยๆนะคะ สี่พันหนึ่งร้อย นะจ๊ะเนี่ยพี่ดูนะคะ ส่งฟรีนะคะพี่จ๋าส่งฟรีนะคะ สี่พันหนึ่งร้อย กระสอบรีวิวกระสอบที่แม่ค้ารีวิวอยู่แม่ค้าจะส่งให้ฟรีนะจ๊ะพี่จ๋า กระสอบที่แม่ค้ารีวิวอยู่นะคะแม่ค้าจะส่งให้ฟรีไปเลยนะจ๊ะพี่จ๋าจะส่งให้ฟรีไปเลยนะคะ ดูตัวต่อไปนะคะ เนี่ยพี่ดู งานเท่ๆนะงานเท่ๆนะพี่จ๋า งานเท่ๆนะคะเนี่ยพี่ดู งานเป็นงานยี่ห้อนะคะงานเป็นงานยี่ห้อ งานสวยๆนะคะงานสวยๆนะ กระสอบละ สี่พันหนึ่งร้อย เท่านั้นนะจ๊ะพี่จ๋า กระสอบละ สี่พันหนึ่งร้อย เท่านั้นได้งานแบบงานคุณภาพนะคะงานคุณภาพนะคะ งานคุณภาพนะจ๊ะพี่จ๋า เนี่ยพี่ดูนะคะ สวยๆนะจ๊ะพี่จ๋า สี่พันหนึ่งร้อย เท่านั้นนะคะ เนี่ยพี่ดู เป็นงานกระสอบแท็กสูทนะคะเป็นงานกระสอบแท็กสูทนะคะ มาดูไปด้วยกันนะพี่จ๋า เนี่ยพี่ดู เป็นงานเสื้อวอร์มนะเสื้อวอร์มเสื้อฮู้ดนะคะเป็นงานแบบสไตล์นี้นะคะถ้าใครชอบงานรุ่นนี้นะคะแนะนำเลยนะคะ สี่พันหนึ่งร้อย นะคะ สี่พันหนึ่งร้อย ปกติงานนี้นะคะกระสอบละ สี่พันห้าร้อย ถึง สี่พันเก้าร้อย นะคะปกติกระสอบรุ่นนี้อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย ถึง สี่พันเก้าร้อย นะคะแม่ค้าให้ไปในราคา สี่พันหนึ่งร้อย แถมจะส่งให้ฟรีนะจ๊ะให้ไปในราคา สี่พันหนึ่งร้อย แถมจะส่งให้ฟรีไปด้วยนะจ๊ะ แล้วงานสวยนะคะงานสวยนะพี่จ๋า งานสวยนะคะงานสวยงานป้ายนะพี่จ๋างานสวยงานป้ายนะคะ พี่ดูนะคะ สี่พันหนึ่งร้อย เท่านั้นนะคะพี่พี่ขา สี่พันหนึ่งร้อย เท่านั้นนะจ๊ะ งานสวยนะคะนี่ ดูกันต่อนะพี่จ๋า ดูกันต่อนะคะ ดูนะคะ งานสวยมากแล้วงานสะอาดนะพี่จ๋าแล้วงานสะอาดมากงานสวยสะอาดนะคะพี่ขา งานเป็นงานมียี่ห้อนะคะพี่ค่ะ งานเป็นงานมียี่ห้อมีป้ายนะคะ งานเป็นงานมียี่ห้อมีป้ายงานสวยมาก งานสวยนะสภาพกิ๊บๆเลยนะพี่จ๋างานสวยสภาพกิ๊บๆเลยนะคะ ดูกันต่อนะคะพี่จ๋า เนี่ยพี่ดู อย่างสวยพี่จ๋า เนี่ยพี่ดูนะคะ สวยมาก สี่พันหนึ่งร้อย นะคะพี่จ๋า สี่พันหนึ่งร้อย จัดส่งให้ฟรีแล้วจ้า สี่พันหนึ่งร้อย จัดส่งให้ฟรีนะคะพี่พี่ขา สี่พันหนึ่งร้อย จัดส่งให้ฟรีนะคะตรงนี้เป็นทหารก็มีนะจ๊ะพี่จ๋า เป็นทหารก็มีนะคะ สี่พันหนึ่งร้อย เท่านั้นนะคะงานเป็นงานมียี่ห้อนะจ๊ะพี่จ๋า งานเป็นงานมียี่ห้อนะคะ งานสวยนะพี่จ๋าพี่ดูนะคะ อืม สี่พันหนึ่งร้อย เท่านั้นนะคะพี่ขา สี่พันหนึ่งร้อย เท่านั้นนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนอยากได้รุ่นนี้นะคะสามารถสั่งเข้ามาได้เลยนะคะ ช่วงนี้หน้าฝนแล้วนะพี่จ๋าช่วงนี้หน้าฝนแล้วนะคะ เนี่ยพี่ดู สวยๆนะพี่ๆค่ะสวยๆนะคะ สี่พันหนึ่งร้อย เท่านั้นนะจ๊ะ สี่พันหนึ่งร้อย นะคะพี่ๆค่ะ สี่พันหนึ่งร้อย นะ งานเป็นงานมียี่ห้อนะคะงานเป็นงานมียี่ห้อนะคะพี่ๆค่ะผ้าอย่างดีใส่ กันฝนได้นะพี่ๆค่ะกันฝนได้แล้วก็ผ้าอย่างดีนะพี่ขา ใส่ขี่มอเตอร์ไซค์ได้นะใส่ขี่มอเตอร์ไซค์วิ่งไกลๆออกทริปได้เลยนะคะพี่ขา ใส่ขี่มอเตอร์ไซค์วิ่งไกลๆออกทริปได้เลยนะคะ เนี่ยพี่ดู งานสวยนะงานสวยนะคะงานสวยสม สี่พันหนึ่ง นะพี่พี่ขางานเป็นงานเบอร์หนึ่งนะคะรุ่นนี้นะคะกระสอบนี้นะคะ สี่พันหนึ่งร้อย แม่ค้าส่งให้ฟรีด้วยนะจ๊ะ สี่พันหนึ่งร้อย แม่ค้าจะส่งให้ฟรีด้วยนะคะ ดูกันต่อนะคะพี่ขา ดูกันต่อนะคะ แล้วงานเท่นะงานเท่พี่ดูค่ะแขนเป็นแขนแท็บนะพี่พี่จ๋าแขนเป็นแขนแท็บนะคะ สี่พันหนึ่งร้อย คุ้มมากนะพี่พี่ขา สี่พันหนึ่งร้อย คุ้มมากนะคะ เนี่ยพี่พี่ดูนะคะ เนี่ยแชมเปี้ยนนะคะพี่ขา งานหลายๆแบรนด์นะพี่พี่ขาแต่อาจจะไม่ได้แจ้งชื่อแบรนด์ทั้งหมดนะคะเนี่ยงานสวย งานสวยผ้าอย่างดีนะคะผ้าอย่างดีตัวนี้มันจะเป็นคล้ายๆเสื้อวอร์มนะคะพี่ขา เนี่ย พี่ดูนะคะ ตัวนี้ก็เท่นะ เนี่ยพี่ดู ผ้าแบบนิ่มมากพี่ดูค่ะเป็นงานป้ายงานอย่างเท่อะพี่จ๋า งานอย่างเท่นะ แขนเป็นแขนแบบอย่างนี้นะทุกคนค่ะนี่ ประมาณนี้นะทุกคน เท่มากนะคะ เนี่ยเท่ๆทุกคนค่ะ เท่ๆนะกระสอบละ สี่พันหนึ่งร้อย เท่านั้นนะจ๊ะพี่ดูแขนนะคะ แขนเป็นแขนแถบนะทุกคนค่ะแขนเป็นแขนแถบนะคะ แขนเป็นแขนแถบเท่มากสวย พี่พี่ดูนะคะ แขนเป็นแขนแถบนะคะแขนเป็นแขนแถบทั้งสองนะพี่จ๋าเท่นะคะ สวยสมราคาแน่นอนนะสำหรับพี่ๆที่ได้ไปนะคะโชคดีมากงานสวยนะคะ นี่ข้างหลังก็มีสกรีนอีกนะคะสกรีนรอบตัวนะคะ สกรีนรอบตัวนะจ๊ะพี่จ๋าสกรีนรอบตัวนะคะ อันนี้เป็น เนี่ยพี่ดูค่ะ สกรีนรอบตัวนะคะ สวยมากสวยมากนะคะพี่ขา ดูกันต่อนะคะ เนี่ยพี่ดูสวยนะพี่พี่จ๋า สวยนะคะแขนแถบด้วยนะตัวนี้เป็นแขนแถบด้วยนะคะพี่พี่ขา เนี่ยพี่พี่ดู งานสวยนะ งานสวยทุกตัวเลยนะคะพี่พี่ขา งานสวยทุกตัวเลยนะคะตัวนี้เป็นน้องทันตะวันแขนแถบอีกแล้วนะคะ น้องทันตะวันแขนแถบด้วยนะคะ แล้วผ้าอย่างดีผ้าแบบนุ่มมากทุกคนค่ะอันนี้น้องทันตะวันนะคะ น้องทันตะวันแขนแถบนะคะ งานป้ายนะคะเดอะนอตนะคะเดอะนอตนะคะ พี่ดู อย่างดีนะคะ อย่างดีนะคะพี่ขา งานอย่างดีงานยี่ห้อนะคะงานอย่างดี งานยี่ห้อนะคะพี่จ๋า แล้วงานสวยแล้วงานสวยสะอาดนะคะพี่ดูค่ะ อันนี้ under นะคะ under นะคะเนี่ย พี่ดูนะคะ กระสอบละ สี่พัน หนึ่งร้อย เท่านั้นนะคะ สี่พันหนึ่งร้อย ส่งให้ฟรีนะจ๊ะพี่จ๋า สี่พันหนึ่งร้อย นะคะ จะส่งให้ฟรีนะคะพี่ขา สี่พันหนึ่งร้อย จะส่งให้ฟรีนะคะ สวยนะพี่จ๋า แขนแถบคือเยอะมาก แขนแถบคือเยอะมากนะทุกคนค่ะแขนแถบสวยๆนะคะ นี่เป็นกางเกงก็มีนะทุกคนค่ะ เป็นกางเกงก็มีนะคะเป็นกางเกงก็มีนะจ๊ะพี่จ๋าขาจำด้วยอีกต่างหากนะคะ มีทั้งเสื้อทั้งกางเกงนะคะมันเป็นงานกระสอบแท็กสูทนะคะพี่พี่ขา มีทั้งเสื้อมีทั้งกางเกงนะคะ เนี่ยพี่ดูนะคะสวย กางเกงเริ่มมาแล้วค่ะ <laughs> กางเกงเริ่มมาแล้วพี่พี่จ๋ากางเกงเริ่มมาแล้วนะคะ สวยนะพี่พี่ขา งานเป็นงานมียี่ห้อนะคะงานเป็นงานมียี่ห้อนะคะกระสอบละ สี่พันหนึ่งร้อย เท่านั้นเป็นงานกระสอบออกแนวเสื้อวอร์มกางเกงวอร์มนะจ๊ะพี่จ๋า ออกแนวเสื้อวอร์มกางเกงวอร์มนะคะ ถ้าใครชอบใครหางานเสื้อวอร์มกางเกงวอร์มอยู่ก็ตัวนี้เหมาะเลยนะจ๊ะพี่จ๋า ตัวนี้เหมาะเลยนะคะ สี่พันหนึ่งร้อย เท่านั้นนะจ๊ะพี่จ๋า สี่พันหนึ่งร้อย เท่านั้น งานออกสวยมาก สี่พันหนึ่งร้อย เท่านั้นนะจ๊ะพี่จ๋า สี่พันหนึ่งร้อย เท่านั้นนะคะงานเป็นงานแท็บอย่างนี้เลยสวยมากพี่จ๋า งานเป็นงานแท็บอย่างนี้เลยสวยนะคะ สี่พันหนึ่งร้อย คุ้มค่ามากๆนะพี่จ๋าได้ทั้งเสื้อนะคะ ได้ทั้งเสื้อได้ทั้งกางเกงนะคะ ได้ทั้งเสื้อได้ทั้งกางเกงนะจ๊ะพี่จ๋า ได้ทั้งเสื้อได้ทั้งกางเกงนะคะ เนี่ยบางตัวเป็นงานมือหนึ่งเลยนะจ๊ะพี่จ๋าบางตัวเป็นงานมือหนึ่งเลยนะคะเนี่ยพี่ดูนะคะ ได้ทั้งเสื้อได้ทั้งกางเกงเลยนะคะพี่จ๋า คุ้มค่ามากๆนะพี่จ๋า คุ้มค่ามากๆแล้วงานสวยนะคะเนี่ยพี่ดูนะคะ งานสวยมากได้ทั้งเสื้อนะได้ทั้งเสื้อได้ทั้งกางเกงนะคะ สี่พัน หนึ่งร้อย เท่านั้นนะจ๊ะพี่จ๋า สี่พันหนึ่งร้อย เท่านั้นนะคะ เนี่ยพี่พี่ดูนะคะ งานสวยมากนะคะ ในกล้องมันอาจจะดูซ่าๆไปหน่อยนะคะพี่พี่ขาในกล้องมันอาจจะดูซ่าๆไปหน่อยนะคะเพราะว่าแม่ค้าปรับโหมดหน้าขาวนะคะ <laughs> ในกล้องมันอาจจะดู ซ่าๆไปนิดนึงนะคะเพราะว่าแม่ค้าปรับโหมดแม่ค้าหน้าขาวนะคะ <laughs> เนี่ยพี่พี่ค่ะงานสวยของจริงสีดำแบบดำสนิทนะคะ งานสวยของจริงสีดำแบบ ดำสนิทเลยนะพี่พี่ขาเนี่ยพี่ดูนะคะ งานสวยมากงานสวยมากนะพี่ขาของจริงคือแบบสีดำสนิทเลยนะพี่ขา เนี่ยอยากให้พี่พี่ดูนะคะ งานสวยนะ งานสวยแล้วก็เอวปรับได้นะคะเอวปรับได้นะคะเอวเป็นเอวเชือกนะพี่จ๋า เอวเป็นเอวเชือกเอวปรับได้เลยนะคะพี่ขา เอวสามารถปรับได้เลยนะจ๊ะ เนี่ยพี่ดูเสื้อวอร์มกางเกงวอร์มนะคะ คุ้มค่ามากในราคา สี่พันหนึ่งร้อย นะจ๊ะพี่จ๋า คุ้มค่ามากในราคา สี่พันหนึ่งร้อย นะคะ ได้ทั้งเสื้อได้ทั้งกางเกงนะคะพี่จ๋า ได้ทั้งเสื้อ ได้ทั้งกางเกงนะคะ ได้ทั้งเสื้อได้ทั้งกางเกงนะคะพี่ขาได้ทั้งเสื้อได้ทั้งกางเกงนะคะ เนี่ยพี่พี่ดู งานอย่างเท่อะ งานอย่างเท่นะทุกคนค่ะ งานอย่างเท่นะคะเอวปรับได้นะคะเอวเป็นเชือกนะเอวเป็นเชือกนะคะบางตัว เอวปรับได้นะคะเนี่ยพี่พี่ดู ในกล้องมันจะซ่าๆหน่อยนะมันออกโทนน้ำเงินนิดนึงนะคะเนื่องจากนะคะปรับโหมดเป็นหน้าขาวนะคะ <laughs> เนี่ยพี่ๆดูนะคะ งานสวยนะพี่พี่จ๋า งานสวยนะคะ งานสวยพี่พี่ขา มีทั้งเสื้อทั้งกางเกงนะคะ มีทั้งเสื้อทั้งกางเกงนะจ๊ะพี่จ๋า ตัวนี้จะเป็นเสื้อนะคะ สวยนะคะพี่ขา ดูไปด้วยกันนะคะพี่จ๋า ดูงานไปด้วยกันนะคะ สวยนะคะ
សនេះអសងត្រីត្រីទៅ
ได้กางเกงขาแถบเยอะมากทุกคนได้กางเกง
អេអេអេ មួយទៀតអេ អេអេអេមួយទៀត
ขาแถบ กางเกงขาแถบเยอะมากนะคะ โอเคโอเค ได้กางเกงขาแถบ เยอะมากนะทุกคนค่ะ
Gì?
สักครู่หนึ่งนะคะ เหมือนมีลูกค้าโทรมา พี่จ๋า เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ งานสวยๆนะพี่ขา งานสวยๆนะคะ เนี่ยพี่ดูงานสวยมาก มีทั้งเสื้อมีทั้งกางเกงนะคะพี่จ๋า มีทั้งเสื้อมีทั้งกางเกงนะคะ นี่ งานสวยๆนะคะ เป็นกางเกงก็มีนะจ๊ะพี่จ๋า เป็นกางเกงก็มีนะคะ นี่ตัวนี้เป็นคาโก้เลยเท่มาก เป็นงานกระสอบเสื้อวอร์มกางเกงวอร์มนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นงานกระสอบ เสื้อวอร์มกางเกงวอร์มนะคะ ผ้าได้เยอะมากนะทุกคน ผ้าเยอะจริงๆทุกคนค่ะ เยอะตัวมากนะทุกคน จำนวนได้เยอะนะคะ เยอะมากทุกคนค่ะ ผ้าได้เยอะนะคะ กางเกงแถบนี้ได้แบบเต็มๆนะทุกคน กางเกงแถบนี้ได้แบบเต็มๆเลยนะคะ ได้ผ้าเยอะมากค่ะทุกคนค่ะ ได้ผ้าเยอะมากเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะสนใจงานกระสอบรุ่นนี้นะคะสามารถสั่งเข้ามาได้เลยนะคะกระสอบละ สี่พันหนึ่งร้อย นะคะ กระสอบละ สี่พันหนึ่งร้อย นะคะกระสอบสีละ สี่พันหนึ่งร้อย มีทั้งเสื้อมีทั้งกางเกงนะคะ มีทั้งเสื้อมีทั้งกางเกงนะคะบริการจัดส่งฟรีนะคะขอบคุณค่ะ